สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อหมอติดดาว Starry Sage วันนี้พ่อหมอจะพามาดูดวงรายปักษ์ 1-15 กันยายน 2568 ของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วงเวลานี้เรียกได้ว่าเป็นจังหวะสำคัญ เพราะมีทั้งดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตร และดาวเกตุที่ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภมาประกบอยู่กับดาวมฤตยู ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลแรงโดยตรงกับชาวมังกรแน่นอนครับ ภาพรวมช่วงต้นปัก สำหรับชาวลัคนามังกร ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หลายท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อย วุ่นวาย และกังวลใจกับเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะดาวเสาร์กับดาวราหู ยังโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณ ไปจนถึงกุมภาพันธ์ 2569 มันจึงทำให้เรื่องการจัดการการเงิน หรือการวางแผนการใช้จ่ายไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ และที่สำคัญอาจมีสถานการณ์ที่บังคับให้คุณต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ อาจเป็นการลงทุน การซื้อขายทรัพย์สิน หรือการแบ่งปันผลประโยชน์กับคนรอบข้าง พ่อหมออยากเตือนว่าต้องคิดให้รอบคอบ อย่าเชื่อใจใครง่าย ๆ และควรมีแผนสำรองสำหรับรายจ่ายที่ไม่คาดคิดด้วยครับ ดาวพุธเกษตรบวกดาวเกตุย้ายส่งผลยังไง วันที่ 11 กันยายน ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตร นี่เป็นพลังงานดีที่ช่วยให้ความคิดและการตัดสินใจของคุณเฉียบคมขึ้น เหมาะกับการเจรจาต่อรอง หรือวางแผนงานที่ซับซ้อน แต่วันที่ 13 กันยายน ดาวเกตุย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภมาประกบอยู่กับดาวมฤตยู อันนี้ต้องระวังครับ เพราะมันอาจทำให้เกิดเหตุการณ์พลิกผันแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่วางแผนไว้อาจไม่เป็นไปตามที่หวังทำอะไรเหมือนมีอุปสรรคติดขัด ต้องใช้ความอดทนและใจเย็นเข้าช่วย ครอบครัวและชีวิตส่วนตัว ในช่วงนี้ชาวมังกรจะมีหลายเรื่องให้คิดเกี่ยวกับครอบครัวที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์สิน บางคนอาจได้ทรัพย์สินเพิ่ม แต่ก็มาพร้อมกับภาระใหม่ๆ ที่ต้องจัดการ นอกจากนี้อาจได้ไปเกี่ยวข้องกับคนเจ็บป่วย หรือมีคนในครอบครัวที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ความรู้สึกส่วนตัวของคุณอาจจะไม่อยากออกสังคมมากนัก อยากอยู่เงียบๆกับตัวเอง หรือโฟกัสแค่สิ่งจำเป็นในชีวิต ความสัมพันธ์และเพื่อนฝูง เรื่องความสัมพันธ์ต้องระวังหน่อยครับ เพราะในช่วงนี้ชาวมังกรอาจจะเจอเพื่อน หรือคนรอบตัวที่ไม่จริงใจ หรือมีคนเอาปัญหามาให้คุณโดยไม่จำเป็น พ่อหมอขอเตือนว่า อย่าไปแบกปัญหาของคนอื่นไว้บนบ่าเรามากเกินไปนะครับ เพราะปัญหาที่เข้ามาช่วงนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วจะแก้ได้ยาก แต่ก็มีเรื่องดีนะครับ โดยเฉพาะคนโสดอาจมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ และมีเกณฑ์ว่าอาจจะอายุน้อยกว่าด้วยครับ การงาน ในเรื่องการงานบอกเลยว่าเป็นช่วงที่คุณไม่สามารถทำอะไรคนเดียวได้ งานที่เข้ามาจะเกี่ยวข้องกับการทำงานร่วมกับคนอื่น เพื่อนร่วมทีม หุ้นส่วน หรือคนใกล้ชิด ข่าวดีคือ คนรอบตัวสามารถพึ่งพาอาศัยได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า งานนี้อาจมาพร้อมกับความรับผิดชอบใหญ่ ๆ คุณต้องละเอียดรอบคอบ และต้องใจเย็นกับรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ความขยันและความอดทนจะพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีครับ ความรัก สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้อาจจะมีบรรยากาศที่ทำให้รู้สึกห่างๆ หรือไม่เข้าใจกันบ้าง แนะนำว่าต้องสื่อสารกันดีๆ ค่อยๆคุย ค่อยๆ ปรับ จะทำให้ความสัมพันธ์ยังไปต่อได้ ส่วนคนโสด อย่างที่บอกไว้นะครับ อาจมีคนใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า ลองเปิดใจดู แต่ก็อย่ารีบร้อนครับ สุขภาพ เรื่องสุขภาพช่วงนี้อาจมีอาการเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ เช่นปวดหัว เครียด นอนไม่ค่อยหลับ อย่าลืมหาเวลาให้ร่างกายได้พักผ่อน และจัดสมดุลให้ชีวิตด้วยนะครับ ชาวลัคมังกรในปักนี้จะเจอทั้งเรื่องเงิน การงาน ครอบครัวและความสัมพันธ์ที่เข้ามาพร้อมๆกัน มันอาจทำให้คุณเหนื่อย แต่พ่อหมออยากบอกว่า ถ้าคุณมีสติ คิดรอบคอบ และวางแผนให้ดี ทุกอย่างจะผ่านไปได้แน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชาวมังกรฟังแล้วรู้สึกว่าตรงกับชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหมอติดดาว Starry Sage ได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในปัดหน้า สวัสดีครับ